2521เออใช่จริงด้วย
เดี๋ยว มันจำได้ยังไงเนี่ยก็กูเปิดตามที่มึงบอกเมื่อกี้เนี่ย
เออเนาะ
เออไป
อะไรเนี่ย
คุณเธอ
ออมนี่ รุ่นน้องมึงเหรอเนี่ย
เฮ้ย
เออรุ่นน้อง
เอาพี่ออม
ว่าไงกูติดอยู่นานไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่นานแล้วค่ะ
โอ้ดูชิวนะ
สวัสดีครับ
อยู่
ผู้หญิงสามคนน่ะ
สนใจกินด้วยกันไหมครับอร่อยมาก
โคตรเฟี้ยวอะ กินทำไมไม่ถึงกินอะไรล่ะครับ
ทำไม
กินข้าวครับ
แป๊บนึงนะ มึงติดอยู่ข้างบนนี้มึงไม่แบบอะไรหน่อยเหรอดูชิวชิว
พอดีว่าแบตหมดครับ
แล้วน้องเขารู้ว่ามึงจะมาช่วยไง
มันก็หนาวนิดนึง
เออ
เฮ้ยออมทำไมมีน้องสวย
ใช่
ก็
ทำไมไม่บอกขนาดนี้เนี่ย
เออเนี่ยทั้งสามคนเนี่ย
แต่มีแฟนให้ก่อนเลยไม่หนาว
เออ
อ๋อไอ้ควยเอ้ยเป็นคนเลยกู
ชีมีแฟน
อ่าแล้ว
แฟนเขาเอ้ยไม่ทีแฟนเขาเราเขินไง
ฮะ เออไอ้หนุ่มชื่ออะไรไอ้หนุ่ม
ข้าวก็หวาน
ชื่อแจ็คครับ
ไอ้หนุ่มลุกขึ้นดิ
เธอไอ้เหี้ย
พี่ดิมนั่งเลยพี่ดิมนั่งพี่ดิมนั่งเลย
ไอ้หนุ่มรู้จักพี่เปล่า
รู้จักครับ
ไอ้หนุ่มรู้จักพี่เปล่ารู้จักอ่ะงั้นก็ต้องแบ่งแฟนให้พี่
แบ่งปันแล้วแหละ
พี่ใจเย็น
เฮ้ยไอ้เก่าไอ้ขวยเก้าเอ้ย
อะไร
อะไรมึง
ใจ
อย่าทำให้กูตกใจบ่อยส
มึงิก็ตกใจกูเองกูยังไม่ทำเหี้ยเลย
มึงขึ้น
แม่นึกว่าจะแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าไอ้เหี้ยแม่งดูดิพระจันทร์เต็มดวงเลย
ไอ้เหี้ย แปลงร่างเป็นอัลติเมทจักเลย
ไม่แล้วทำไมพวกน้องๆมาทำอะไรกันเนี่ย
อืม
ผมเดินตามรอยพวกพี่อะ
มาขึ้นมาบนนี้ทำไม อยากเดินตามรอยทำไมเนี่ยขี้ก๊อปเนี่ยเราอะ
ขี้ก๊อปใช่ไหมคืออยากก๊อปตามพวกพี่
เอ้า
ใจเย็นใจเย็นน้องกู
ใช่ไหมก๊อปพวกคนเลยใช่ไหม
อยากคือแบบพวกเองอยากเหมือนพี่ให้ได้เลยใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็น
ก๊อปยันหัวก๊อป
ใช่พี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยันชุดก๊อปทุกอย่างอ่ะเป็นไรวะ ก๊อปยันตัวเดือดมึงอ่ะ
นะพวกเองสองคนนี่คืออยากเหมือนพวกพี่เลยให้ได้เลยใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็นน้องกู
เนี่ยแล้วก็มา
ชุด
ครับ
ตัวคนอื่นเขาเนี่ยตลอด
เหมือนกันหมด
แป๊บนึงนะ
เลย
เลยอะ
พวกพี่คือใคร
เนื้อเรื่องก็เหมือนกันหมดเลยอะเอ้า
พวกพี่คือใครก่อนเพื่อนบอกว่าตรงเนี้ยน่านั่ง
มุมกล้องก็เหมือนนะ
ไม่รู้จักพี่เหรอ
ไม่อ่ะหนูตามเพื่อนมา
เอาให้ขอโทษครับ
น้องสาวชื่ออะไรจ๊ะ
<coughs> ใช่ครับสวิงกิ้ง
เอาน้องกูเพื่อน
เอาก็
น้องกูเพื่อนก็แบ่งปันไง
น่ารักไงเออ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้นี่ของหนูเหมือนกันนี่ของหนูหมดเลย
หน้ามอง
เอา
นั้น
งั้น
เอา
เป็นเรื่องของเขา
ไม่
งี้อันนี้เป็นของหนูเลยใช่ไหมงั้นหนูเป็นของพี่ด้วยไหม
แล้วคือ
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้คนโรคจิตเลยยะถีเอ้ย
ไอ้แก่เถ่าเนี่ยไอ้แก่โรคจิต
มึงนี่ก็โอ้โห
ไอ้เถ่าโรคจิต
อะไรมึงเนี่ยเอาไปกินไหม
ครับ
อุ้ย
จะนั่งตรงหัวกูเลย
พี่เก้า
เก็บของเก็บของแล้วกลับบ้านไปซะ
โคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย ไป
ว่าแต่ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
ถ้าน้องๆอยากขึ้นมาจำรหัสให้ดีนะ2521โอเคนะ
เข้า ใช่
521
สอง
ครับ
โอเคพี่
ห้า
แต่ว่าพี่พูดเลยนะว่าอย่าขี้ก๊อปอย่าทำตัวเหมือนพวกพี่เลยทำเป็น
ไม่เกิดที่เหรอ
ไม่ผู้เองอะผู้เองทำได้
สไตล์ของตัวเองดีกว่า
มันเป็น
เพราะผู้เองรู้จักกับออมใช่ไหมแต่คนอื่นอย่าไปบอกรหัสคนอื่นนะโอเคไหม
ได้ได้
เข้าใจไหม ไม่แต่ว่าทางที่ดีอ่ะเราควรมีสไตล์ของตัวเองอย่าไปก๊อปคนอื่นเขาเลยมันดูไม่มีสมอง
เออ
inspiration ไง
พอกลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะ
อ๋อไม่ inspire แล้วมึงขนาดเนี้ย
ถึงแล้วพ่อแม่เป็นห่วงไปไป
นี่แต่ว่าน้องกับ inspiration มันต่างกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ไหมน้องชื่ออะไรอ่ะ
นี่ไม่ใช่เจ้าของโรงเรียนด้วย
ไปไปไปพ่อแม่เป็นห่วงแล้ว
ชื่อเบลครับพี่
มีผัวยัง
พ่อแม่เป็นห่วงแล้ว
โอเคเบลเพื่อนไปเฮ้ยน้อง
เดี๋ยวมันก็ friendship ใส่หรอก
หนูเป็นชิปกับเพื่อนได้เหรอ
ไอ้โจมึงนี่
อะไร
ได้สิเพื่อนเบล เราไม่อยากเป็นเพื่อนอ่ะแล้วเราก็ไม่อยากเป็นพี่น้องกับเธอด้วยอ่ะ
ว่าแต่
แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ว่าแต่ตอนนี้
พี่ชื่อดีม
อ๋อได้เลยเลยเพื่อนดีม
<laughs> มันเป็นชิปเร็วนะเนี่ย
ไม่เป็นเพื่อนกับเธออ่ะไม่อยากเป็นพี่น้องกับเธอด้วยอ่ะ
เอา
เป็น
เราเป็นอย่างอื่น
แล้วอยากเป็น
คนรู้จัก
ได้เปล่า
อะไรอะพี่
พอไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่เป็นเมียเราอะจบเลย เนี่ยตรงๆเลยเนี่ยไม่อ้อมค้อมและกั้นน้ำเฮียเนี่ยใครกั้นเนี่ย
ไป ไปกันเถอะเฮ้ย
ไปกลับบ้าน
กี่โมงแล้ว
เออ
ห้าทุ่ม
เที่ยงคืน
คืนแล้วนี่
เออ5 ทุ่มพี่เก้า
หายแล้ว
เที่ยงคืนนาฬิกามึง
59
ไม่คืนแล้ว
ช้า
ก็1 นาทีเมื่อกี้ตอนดูอ่ะมันห่างกันนิดเดียวเองอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
อ๋อ
นี่คืนเป๊ะเลยเหรอ
เออ
ได้
ยังไงครับพี่
ทำไมอ่ะ
พวกเองไม่รู้แบบไม่มีใครเล่าให้ฟังหรอพวกรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรอะพี่
แบบ
รออะไรพี่
ตอนดึกๆเวลาแบบเวลาเที่ยงคืนอ่ะที่โรงเรียนเนี้ยตรงห้องน้ำอ่ะมันจะมีคนร้องโอดโอยอ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะ
เอ๊ะ
ชุดนักเรียนอ่ะ
คุ้นๆอยู่นะพี่
ใช่
ใช่ไหม
มันเคยได้ยินอยู่
คือแบบฆ่าตัวตายในห้องน้ำเหี้ยโคตรน่ากลัว
ไอ้น้องอย่า ไอ้น้องอย่าย่องน้องอย่าชิด
เสียงเป็นไงอ่ะ
ไม่ควรเอามาเล่าสิ
เออแล้วพี่เล่าอะไรตอนนี้เนี่ย
ไม่ก็
แต่พี่เขาบอกว่าการที่เราไม่รู้อะไรมันก็ดีอยู่แล้วนะพี่
ควรให้เองได้รู้ไง แต่อ้าว
จากใจอย่าไปทักไง
นั้นน้องๆสี่คนเนี่ยอยู่พี่เดี๋ยวพี่หญิงไปพี่ปอง
พี่ไม่ คือตามความเชื่อเขานะพี่ยิ่งทักอะเขายิ่งมีพลังพี่
หนูได้
มีพลังอะไรน้อย
ไอ้น้องชื่ออะไรเนี่ย
มีพลังในการออกมาหลอกเราไงพี่
ลง ไปกันดีกว่าไม่มีหรอกมันก็เป็นแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะข่าวลือเฉยๆอะ
ไอ้น้องชื่ออะไร ใช่มันก็แค่เรื่องเล่าเด็ก
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
น้อยอ่ะโอ้โหเฮีย
เอ้ยเดี๋ยวเขาบอกห้ามทัก
ห้ามทักอะไร
เมื่อกี้เราถามว่าเสียงอะไร
พี่ดีม
ไอ้พวกเรากลับบ้านกันไป
ไปกลับบ้าน
พวกเราไม่ได้
เฮ้ยไม่
พี่พูดชื่อพวก
หายแล้ว
ได้ต้องเรียกชื่อต้องเรียก
หนูพูดชื่อพูดชื่อ
ไม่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 
ชื่อ บอก ไปบอกใหม่ว่า ไม่ต้องกลับแล้วก็เรียกชื่อ
ทีไม่ต้อง
ทีดีมทีดีมทีดีมกลับกันไปสองคน
ไม่ต้อง ทีออมเบลชื่ออะไรมึงอะ
พี่ อ่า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 
ไอ้เหี้ย
ใครอะใครอะ
ไปแล้ว
อ่ะเหี้ยอะไรวะ
แอบห้องน้ำแอบห้องน้ำ
ไม่ไม่
พี่หนีอะไรกันน่ะ
ไม่ใช่เพื่อนกูมึงไม่ต้องกลับมา
แอบห้องน้ำ
ไปไหน
เออ
แอบในห้องน้ำไง
เออดีม
เดี๋ยวแต่ที่มันมาที่ในห้องน้ำไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเก่า
เออดีมเมื่อกี้มึงเล่ามันบอกว่าผีในห้องน้ำไม่ใช่เหรอโอเค
หรอ ไป
ข้างหลัง
กลับไป
ไป
ข้างหลัง
พี่ดีมไม่ใช่อุ้ยพี่ก้าวฉลาดแท้
ไอ้เก่า
ไปไป
หอประชุมหอประชุมไปหอประชุมมีพระ หอประชุมมีพระไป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 
เออ
ไป ไอ้ นี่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 
โอ้โ
มีไฟด้วย
โอ้โหที่แอบประจำ
ห
ขังไว้ขังไว้ขังไว้
เออ
เข้ามาดิเฮียแล้วขังแม่งเลย
เออดีมเหมือนมันจะไม่ช่วยนะ
ปิดปิดอุดอุดอุด อุดอุดอุด
หนูว่าไม่น่าช่วย
ศพเขาอยู่ตรงนู้นนะ
ไหน
ไหน
เอาไว้แล้วกูออกไม่ได้
ขังไว้ขังแม่งไว้ไปเถอะ
ตายแล้วครับ
ไปไปไป
ในผี
เหี้ย
ไม่ใช่เพื่อนกูมึงไม่ต้องตามกลับมาด้วย
ไป
กลับบ้านเฮ้ยเสียงยี่อะไร
เยี่ยม
เฮ้ย
กูไปเลย
เฮ้ย
ผู้หญิง
ไปด้วย
กูแจ้
ไปด้วย
เลย
ไอ้เสียบ
วิ่งแล้ว
กู
สตาร์ทรถ
ยอม
สตาร์ทรถ
ดิ เร็ว
ใจไม่กลัวเร็ว
เอา มาสิ เอามาเขาดิ
ไปเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ย
เร็ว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 
เฮ้ยไปเลยไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะสองคนนี้เป็นแฟนกันนะไหนลองเรียกสิตัวเองไหนลองเรียกกันดิ
ตัวเอง
อุนเธอไม่เรียกอุนเธอกับอุนจิดีกว่า
อ่ะเนี่ย ลอง test เป็นแฟนกันดิอ่ะ3 2 1 action
ไอ้โม
ไม่เอา
เฮ้ยเธอ
ไม่
มันยังไงวะ
เอออันไอแจ็คอะเรียกว่าอุนเธอส่วนโมเรียกว่าอุนจิอุนจิ
คุณเธอ
คุณจิ
คุณจิ
มันจี
เออเรียกกันนี้เรียกอุนเธอ
คุณเธอ
อ่ะไหนลอง3 2 1 action แบบ
เอ
คุณเธอคุณเธอครับ
คุยกันเลย
What the fuck?
ครับ
รักคุณเธอนะครับ
ต่อไปเล่ากันค่ะอุนจิ
เรื่องกันครับ
How the
อะไรวะ
อุนจิไงอุนจิ
fuck just happened?
อุนจิเคไอ้เค
กูจะดันมึงเลยนะเนี่ยอุนจิ
กูนั่งเฉย
3 2 1 action ถ้าผ่านเดี๋ยวกูถ่ายเลยมา
อ่ะ ใครพูดก่อนอ่ะ
หนูว่านะ
action มึง
น้องขำเพราะคำว่าอุนจินี่แหละพี่
เอาคำเฮียกูตบหัวหลุดเลยเนี่ย
จริงจังนะเนี่ย
action
คุณเธอ รักเธอ
ครับ
รักคุณเธอนะครับ
ครับเราเหมือนกันครับ
ท้อนะ
เปลี่ยนคู่ดีไหม
แค่นี้ แค่นี้มึงบอกรับเป็นแค่เนี้ย
ใช่
เปลี่ยนคู่ดีไหม
เอ๊ะฮะ
เราเปลี่ยนเป็นลูกคู่นี้ดีกว่าไหม
โม
หึ
โมไปสลับกับโมไป
อ๋อ
What?
ไปไออุนจิลุกขึ้น
ไม่ชอบ
What the
ไม่โมของหนูโมของหนู
ไม่ ไม่เบลอย่าเซาซีนั่ง
มันเป็นโมดอ่ะ
ที่รักหนูไง
ไม่โมของเราโม
ที่รัก
จะแยกพวกเราสองคนออกจากกันอ่ะ
ไปจะรีบถ่าย ไป
หรือว่าให้โมนั่งนี้แล้วก็ให้แจ็คนั่งกลาง swinging เลยเทปเปอร์คิว
ลองอ่ะลองดูอ่ะแจ็คกับโมดูดิเคมีเข้ากันไหม
แจ็คกับโมอีก
ฮะ
ไอ้แจ็คนั่งที่เดิมนั่งที่เดิม
แล้วเหรอ
โมแจ็คกับโม
ไปโมไป
มาเลยโมไปแล้ว
อุนจิกับอุนเธอหัว
3 2 1 action
คุณเธอครับ
ค่ะ
รักคุณเธอนะครับ
ครับแล้วเหมือนกันนะคะคุณจี